มาต่อกันที่เรื่องราวของวงการกอล์ฟกันบ้างนะคะ กับกอล์ฟเมเจอร์ดิโอเพนนะคะ 2011 รอบแรกค่ะ โดยทางด้านของทอม ลุยส์นักกอล์ฟสมัครเล่นชาวอังกฤษสร้างเซอร์ไพรส์ค่ะ ด้วยการเป็นผู้นำเป็นจ่าฝูงนะคะ ก็เป็นผู้นำร่วมกับโทมัสบิยอนโปรรุ่นพี่จากแดนโคนมค่ะ ส่วนธงชัยใจดีประหยัดมากแสงนะคะ แล้วก็พรหมมีสวัสดิ์นั้นตีเกินกันทั้งสิ้นเลยทีเดียวค่ะ กอล์ฟเมเจอร์ที่ 3 ของปีรายการ The Open ครั้งที่ 140 ชิงเงินรางวัลรวม 5 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 250 ล้านบาท ที่สนาม Royal St. George Golf Club ระยะ 7,211 หลาพาร์ 70 เมืองแซนวิชประเทศอังกฤษนะคะประเดิมดวลวงสวิงกันไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ผลปรากฏว่าโทมัสบิยอนก้านเหล็กชาวเดนมาร์กและทอมลุยส์นักกอล์ฟสมัครเล่นวัย 20 ปีของเจ้าถิ่นทำผลงานเท่ากันโดยเก็บไป 7 เบอร์ดี้เสีย 2 โบกี้ ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงร่วมกันที่สกอร์ 5 อันเดอร์พาร์นำมิเกลอังเคลฮิมิเนสนะคะจอมเก๋าชาวสเปน แล้วก็ 2 โปรอเมริกันอย่างลูคัสโกเวอร์และเว็บซิมสันอยู่ 1 สโตรกด้วยกัน ทั้งนี้ทอมลุยส์ที่ถูกตั้งชื่อตามทอมวัตสันตำนานชาวอเมริกันดีกรีแชมป์ดิโอเพน5 สมัยที่จบวันแรกด้วยสกอร์ 2 โอเวอร์พาร์สามารถบันทึกสถิติใหม่ด้วยการเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นที่สกอร์ต่อรอบต่ำที่สุดในดิโอเพนนะคะแทนที่สถิติของแฟรงค์สตานาฮานไทเกอร์วูดส์และจัสตินโรสนะคะที่เคยทำเอาไว้ 4 อันเดอร์พาร์และก็ยังเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นคนแรกที่ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในดิโอเพนค่ะ หลังจากที่ไมเคิลโบนาลักอดีตก้านเหล็กเลือดผู้ดีเคยทำเอาไว้ได้ในปี 1968 ค่ะ